สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวพัฒนา วันที่ 8 กรกฎาคม 2567 นะคะพี่น้องคะ วันจันทร์นะคะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่านคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะก็คือ การเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ส่วนคู่ที่ใจจับให้นั้นก็คือเป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่น สถิติตัวเลขเมื่อวานนี้และเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะ แต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะให้ FC ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันได้ เพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะเลขเด่นประจำวันท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนค่ะใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่5นะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะวันที่5วันศุกร์นะคะใจให้เด่น0และ4นะคะทุกท่านมา0 5 6 5 0พี่น้องเสียดายนะคะทุกคน0 6 0 7ใจจับนะคะ0 4 0 5ไม่ได้จับให้ได้รับชมนะคะ0 5 6 5 0เด่นมา0นะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันมาไหมวันนี้ห้อย6นะคะ1หลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาไปต่อชั่วค่ะพี่น้องลุ้นต่อวันที่8นะคะจับคู่ไม่เข้าวันนี้ขอโทษขออภัย FC เป็นอย่างสูงนะคะทุกท่าน สำหรับวันที่8นะคะจากที่ใจคำนวณได้วันนี้นะคะใจได้อยู่ที่4และ2เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะทุกท่าน4 5 4 0 4 6 4 7 2นะคะ2 4 2 7 2 5 2 0นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะคู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ2 4 4 2นะคะ คู่ที่ชอบนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้ใจชอบ 4774 นะคะ ถ้า FC ชอบก็ตามใจได้นะคะทุกท่านไม่ชอบก็ผ่านนะคะพี่น้องคะมาดู เลขเด่นประจำวันนะคะวันนี้ก็ลาวพัฒนาก็ถือว่าจับยากพอสมควรนะคะทุกคนเพราะว่าตัวเลขหลายตัวนะคะทุกคนทั้งเลขเด่นประจำวันทั้ง เมื่อวานนี้นะคะทุกคนตีกันนะคะพี่น้องคะ แล้วแต่วาสนาเนาะพี่น้องแล้วแต่โชคลาภนะคะถ้าเพิ่นอยากให้โชคลาภเฮาเพิ่นก็น่าสิปัดเข้าให้นะคะพี่น้อง มาดูนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันนะคะเผื่อ FC ชอบนะคะวันจันทร์ อยู่ที่เลข2และเลข7เบิ้ลประจำวันคือ22กับ77นะคะ สมัยใจถึงห้อยเลขเด่นประจำวันให้ทุกวัน เผื่อ FC อกหักจากอันนึงก็สามารถเอา2กับ7เนี้ยค่ะทุกคนไปใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบถ้าไม่ชอบตัวเด่นที่วางไว้ให้ก็ตามเฉพาะเลขเด่นประจำวันก็ได้นะคะทุกคน แล้วแต่ความมักเนาะพี่น้องคนเฮาก็มักบ่คือกันเนาะจ้ะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่8กรกฎาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคโชคมันหมานสุผู้สุคนเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า